สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้านะคะ จากช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ใน YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ได้ใน YouTube แล้วก็ติดตามได้ใน TikTok นี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเนื้อคู่ของคุณในปี 2022 นี้นะคะ เขาคนนั้นจะเป็นใคร เลือกกองกันเลยดีกว่ากองที่ 1 นะคะ เป็นอัมพันธ์นะคะ สีเหลือง กองที่ 2 เป็น Angel นะคะ เป็นนางฟ้า Selenite เป็นหิน Selenite สีขาวนะคะ กองสุดท้ายเป็น Rainbow Quartz นะคะ จะเป็นหินสีใสนั่นเองนะคะกด pause เอาไว้ก่อนได้นะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธิ ถ้าเราสามารถเลือก1กองได้แล้วนั้นเราไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ กองที่1นะคะ จะบอกว่ากองนี้เป็นกองที่เรียกว่ารักจริงหวังแต่งมากๆนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์เรารักครอบครัวนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ หรือความคิดของเขาค่อนข้างที่จะโตกว่าอายุที่เขาเป็นนะคะ หรือว่าหน้าของเขาค่อนข้างจะมีแบบใบหน้าเด็กนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองนะคะ เป็นคนที่ เรียกว่าอยากที่จะมีครอบครัวนะคะ คือเขาไม่ได้มาเล่นๆ คนนี้ค่อนข้างที่จะจริงจังกับเรื่องความรัก แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความพยายาม อาจจะเป็นตัวเราหรือตัวเขานะคะ มีความพยายามในการเข้าหาในการจีบ หรือว่าพยายามที่จะชนะใจพอสมควรนะคะ บุคคลคนนี้อีกหนึ่งอย่างนะคะ เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วก็มีความคิดที่ดีนะคะ มีพลังงานด้านดีๆนะคะ สามารถเป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคนรู้ใจได้ในเวลาเดียวกันนะคะ ฉะนั้นอยู่กับเขาแล้วเราจะแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ ถ้าตัวคุณเองไม่ได้ปิดกั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอกับบุคคลคนนี้สูงนะคะ อาจจะเจอจากการที่เราทำงานหรือไปเรียนมหาลัยมี connection นะคะ หรือมีสื่อตรงกลางทำให้คุณทั้งสองคนได้มาเจอกัน ฉะนั้นขอให้คุณโชคดีค่ะกองที่2นะคะ บุคคลคนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนต่างที่ต่างถิ่นนะคะ เป็นคนไทยต่างแดน หรือเป็นคนไทยที่อาจจะอยู่กันคนละประเทศ หรือว่ามีหัวของความทันสมัยเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เพิ่งบอบช้ำจากเรื่องความรัก เพิ่งผิดหวังจากเรื่องความรัก อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นคนเดิมๆ คนเก่าๆ คนที่คุณเคยรู้จักก็เป็นได้สูงนะคะ แต่จริงๆ บุคคลคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณไม่เคยเจอเขา ไม่เคยรู้จักเลย แต่รู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากับบุคคลคนนี้มากพอสมควร หรือว่าอาจจะเคยแบบเคยรู้จักกันแวบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จากกันไป แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ มันเป็นคำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆซึมซับกันเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าในกรณีคุณเป็นกลุ่ม LGBTQ นะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรัก หรือว่ามีโอกาสได้พัฒนาในเรื่องความรักค่อนข้างไปไว หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์จะบอกก็คือค่อยๆพัฒนากันไป เริ่มจากความเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเข้าไปอยู่ในหัวใจของเขา หรือเขาเข้ามาอยู่ในหัวใจของเรา มีโอกาสที่จะพัฒนากันสูง แต่พลังงานก็ขึ้นชัดเจนเลยนะคะว่า เราต้องเปิดใจ ถ้าเราไม่เปิดใจหรือเรายังไม่กล้าที่จะมีใคร ก็อาจจะยังเจอคนนี้ได้ยาก ฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนนะคะ จงมีสติกับเรื่องความรัก ถ้าสมมติเราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเปิดใจได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะ ไม่ชอบการผูกมัด ถ้าสมมุติว่าคนคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ใช่จริง ๆ เขาจะตัดทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเขาออกเลยแล้วเหลือเราแค่เราคนเดียวนะคะ ฉะนั้นมันแปลว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในปี 2565 นี้นะคะ ขอให้คุณเปิดใจแล้วก็โปรยเสน่ห์บ้าง ลงโพสต์ตัวเองในโซเชียลบ้าง แล้วก็มีสังคมเข้าสังคมบ้างนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอบุคคลคนนี้ค่ะ ที่ 3 โอ้เป็นกองที่รู้สึกว่าน่าอิจฉามากนะ มันเป็นกองที่เอาแบบนี้ถ้าสมมติคุณปิดกั้นไม่ได้มีใครเข้ามา เพราะว่าตัวเราเองไม่ได้เปิดใจก็อาจจะยังไม่มีใครไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องไปกดดันตัวเอง เพราะเมื่อไหร่เปิดใจเมื่อไหร่บุคคลคนนี้อาจจะเข้ามา เรียกว่าคนคนนี้เป็นเหมือน มากกว่าเนื้อคู่อาจจะเป็นพรหมลิขิตหรือว่าดึงดูดเข้ามาโดยธรรมดาธรรมชาติมันเหมือนกับว่าเขาต้องเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมกับเราพอดีฉะนั้นมันแปลว่าเราต้องไม่ฝืนใจด้วยนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวมีความกตัญญูแล้วถ้าเขามีแฟนค่อนข้างที่จะดูแลประหนึ่งว่าเป็นลูกเลยทีเดียวนะคะ <laughs> หรือว่าเขาเป็นคนที่เรียกว่าอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์พอสมควรเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างขยันขันแข็งในการทำงานทำเงินแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งด้านการสื่อสารด้านภาษาหรือว่าด้านสื่อออนไลน์สื่อเทคโนโลยีก็ได้แต่เขาจะมีความหัวทันสมัยและหัวโบราณในเวลาเดียวกันนะคะค่อนข้างเป็นคนที่นุ่มลึกสุขุมแล้วก็เป็นคนที่คอย take care คนอื่นบางทีห่วงใยคนอื่นมากกว่าตัวเขาเองอีกนะคะเป็นคนที่มีจิตใจที่น่ารักจากภายในมากๆเลยนะคะถ้าเราได้คนนี้เป็นแฟนถือว่าโชคดีมากๆถ้าเราเองเป็นคนที่มีพลังงานด้านดีๆนะคะแล้วส่งต่อพลังงานด้านดีๆให้กับผู้อื่นอาจารย์เชื่อพลังงานจักรวาลจะส่งคนที่มีความคิดคล้ายคลึงกับเราเข้ามาฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดีแล้วก็มีพลังงานด้านดีๆเข้ามาดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอาจารย์เชื่อว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอคนนี้ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนขอให้คุณโชคดีค่ะ